เคยรู้สึกไหมคะ ว่ามีใครบางคนดูเหมือนจะไม่ชอบเราแบบสุดๆ ทั้งที่เรามั่นใจมากว่าเราไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลย ไม่เคยพูดจาไม่ดีใส่ ไม่เคยขัดแข้งขัดขา แต่สายตาที่เขามองมา หรือคำพูดที่เขาพูดถึงเราลับหลัง มันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย มันเป็นความรู้สึกที่ทั้งสับสน ทั้งบั่นทอนใจ จนเราต้องกลับมานั่งถามตัวเองซ้ำๆว่า ฉันทำอะไรผิดไปหรอ
ความรู้สึกนี้ผมว่ามันเป็นหนึ่งในความเจ็บปวดที่รับมือยากที่สุดเลยนะครับ เพราะมันเป็นการโจมตีที่เรามองไม่เห็นต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้จะป้องกันหรือแก้ไขยังไง ยิ่งเราพยายามหาคำตอบในตัวเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจมดิ่งลงไปในความสงสัยในคุณค่าของตัวเองมากเท่านั้น แต่ถ้าวันนี้เราจะบอกคุณผู้ฟังว่า ความเกลียดชังนั้น บางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณเลยละครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ฟังแล้วเก็ทพอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาเก็ตไอเดียใหม่ๆ เพื่อปลดล็อกชีวิตให้ไปต่อได้ง่ายขึ้นค่ะ
และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูขม แต่ผมเชื่อว่ามันจะปลดปล่อยใครหลายคนได้อย่างมหาศาลเลยครับ กับหัวข้อที่ว่า ความจริงที่ขม บางคนไม่ได้เกลียดคุณ เขาเกลียดตัวเองในตัวคุณ
โอ้โห แค่หัวข้อก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าเบาๆ แล้วก็ลูบหลังตามเลยนะคะ มันคืออะไรกันแน่คะ การเกลียดตัวเองในตัวคนอื่นเนี่ย ฟังดูซับซ้อนจังเลย
ครับ ในทางจิตวิทยา มีกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก และเกิดขึ้นบ่อยจนเราอาจไม่รู้ตัว สิ่งนั้นเรียกว่า projection หรือการฉายภาพครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเรามีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์อยู่ในใจเรา แล้วฟิล์มหนังที่อยู่ในเครื่องก็คือความรู้สึกนึกคิด ปมด้อย ความปรารถนา หรือส่วนที่เราไม่ชอบในตัวเอง ที่เราไม่อยากยอมรับมัน
อ่าฮะ นึกภาพตามออกค่ะ มีเครื่องฉายกับม้วนฟิล์มอยู่ในใจเรา
ใช่ครับ แล้วทีนี้พอเราไม่อยากจะดูหนังเรื่องนี้ ไม่อยากยอมรับว่านี่คือฟิล์มของเราเอง เราก็จะทำสิ่งที่ง่ายที่สุดคือ ฉายภาพจากฟิล์มม้วนนั้นออกไปแปะไว้บนคนอื่น เหมือนคนอื่นเป็นจอหนังสีขาว แล้วเราก็ชี้ไปที่จอแล้วบอกว่า ดูสิ หนังเรื่องนี้นิสัยไม่ดีเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว หนังเรื่องนั้นมันฉายออกมาจากเครื่องของเราเอง
โห ฟังแล้วเก็ตเลยค่ะ มันคือการเอาสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวเอง ไปแปะป้ายใส่คนอื่น แล้วก็บอกว่าคนนั้นแหละที่เป็นแบบนั้น ไม่ใช่ฉัน แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการปฏิเสธความเป็นเจ้าของความรู้สึก หรือคุณลักษณะนั้นๆ แล้วโยนมันไปให้คนอื่นเป็นคนรับผิดชอบแทน เพราะการยอมรับว่าเรามีข้อบกพร่องบางอย่างมันเจ็บปวด การเกลียดคนอื่นที่มีข้อบกพร่องนั้น มันง่ายกว่าการหันกลับมาเกลียดตัวเองเยอะเลยครับ
พอนึกภาพตามแล้วมันน่าเศร้านะคะ แสดงว่าคนคนนั้นต้องกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจตัวเองอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว แล้วอะไรบ้างล่ะคะ ที่คนเรามักจะฉายภาพไปใส่คนอื่นบ่อยๆ
โอ้โห มีหลายมิติมากเลยครับ แต่ถ้าจะให้จัดกลุ่มใหญ่ ๆ ที่เราเจอกันบ่อยในชีวิตประจำวัน ผมแบ่งได้ประมาณ สามถึงสี่ กลุ่มหลักๆ เลยนะ กลุ่มแรกที่คลาสสิกที่สุดคือ การฉายภาพปมด้อยหรือความไม่มั่นคงของตัวเองครับ
อันนี้น่าจะเจอกันบ่อยแน่ๆ ขอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สมมุติว่าลึกๆแล้วมีคนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่มีความสามารถโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ เขารู้สึกไม่มั่นคงกับตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองมาก แต่เขาไม่อยากยอมรับความรู้สึกนี้ พอมีพนักงานใหม่ไฟแรงเข้ามาทำงานเก่ง ฉลาด มีไอเดียดีๆ ตลอดเวลา แทนที่เขาจะชื่นชม หรือหันกลับมาพัฒนาตัวเอง เขากลับเริ่มรู้สึกไม่ชอบหน้าพนักงานใหม่คนนี้
แล้วความไม่ชอบนั้นก็แสดงออกมาในรูปของการวิจารณ์
ใช่เลยครับ เขาอาจจะเริ่มพูดกับคนอื่นว่า เด็กคนนี้มันอวดเก่งจังเลยนะ ทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตา หรือดูสิ present งานซะเวอร์วัง จริง ๆ ก็ไม่มีอะไร ทั้งที่จริง ๆ แล้ว พนักงานใหม่อาจจะแค่ตั้งใจทำงานในแบบของเขา แต่ภาพความเก่งของพนักงานใหม่ มันไปสะท้อนปมฉันไม่เก่งพอในใจของคนคนนั้น เขาเลยต้องฉายภาพความรู้สึกแย่ๆของตัวเองออกไป แล้วตีตราว่าพนักงานใหม่เป็นพวกอวดเก่ง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นว่า อ๋อ ที่ฉันไม่ทำแบบนั้น เพราะฉันไม่อยากเป็นคนอวดเก่งต่างหาก ไม่ใช่เพราะฉันทำไม่ได้
โห ชัดเจนมากเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองรูปแบบหนึ่งเลยนะ คือเปลี่ยนจากความรู้สึกด้อยค่าของตัวเอง ให้กลายเป็นการตัดสินคนอื่นในทางลบแทน มันง่ายกว่าจริง ๆ นะ
ถูกต้องครับ แล้วกลุ่มที่ สอง อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด แต่ทรงพลังไม่แพ้กัน คือการฉายภาพความปรารถนาที่ถูกเก็บกดไว้ครับ
ความปรารถนาที่ถูกเก็บกด หมายถึงสิ่งที่เขาอยากเป็นแต่เป็นไม่ได้หรอคะ
ใช่เลยครับ สมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง จริง ๆ แล้วเธอเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก อยากจะมีความมั่นใจ อยากแต่งตัวสวยๆ กล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่เธอถูกเลี้ยงดูมาในกรอบที่ว่า ผู้หญิงต้องเรียบร้อย อย่าทำตัวเด่น เธอเลยเก็บกดความต้องการนี้เอาไว้ตลอด พอเธอเห็นเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งที่มีความมั่นใจสูงมาก แต่งตัวเปรี้ยว กล้าพูดแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา เป็นที่รักของเพื่อนๆ แทนที่เธอจะชื่นชม
เธอกลับไม่ชอบเพื่อนคนนั้น
บิงโก เธอกลับรู้สึกหมั่นไส้ แล้วอาจจะเริ่มนินทาเพื่อนคนนี้ลับหลังว่า ดูสิทำตัวแรงจัง มันหน้าเกินเบอร์ หรืออยากเด่นหรือไง ทั้งๆที่สิ่งที่เธอวิจารณ์นั้น คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เธออยากจะเป็นแต่เป็นไม่ได้ ความมั่นใจของเพื่อนมันไปกระทบแผลในใจของเธอที่ว่าฉันก็อยากเป็นแบบนั้น แต่ฉันเป็นไม่ได้ ความเกลียดชังที่เธอแสดงออกมา จริง ๆ แล้วมันคือความอิจฉาและความเศร้าในใจของเธอเองที่ถูกฉายออกไปใส่เพื่อนคนนั้นครับ
ฟังแล้วรู้สึกจี๊ดเลยนะ เพราะบางทีเราอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ที่เพื่อนบางคนดูเหมือนจะคอยจับผิดเราในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวกับการแสดงออกของเรา แล้วเราก็งงว่ามันไปขัดใจอะไรเขาขนาดนั้น แต่พอมาฟังแบบนี้แล้วก็เริ่มเข้าใจเลยว่า บางทีสิ่งที่เราเป็น มันอาจจะไปสะท้อนสิ่งที่เขาขาด หรือสิ่งที่เขาอยากมี แต่ไม่มี มันเลยกลายเป็นความเกลียดชังที่ส่งมาที่เราแทน
ครับ แล้วมันมีกลุ่มที่ สาม อีกที่เจ็บปวดไม่แพ้กัน คือการฉายภาพบาดแผลในอดีตครับ อันนี้คือการที่ใครสักคนในปัจจุบัน มีลักษณะบางอย่างที่ไปคล้ายกับคนที่เคยทำร้ายจิตใจเขาในอดีต
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
สมมุติว่าหัวหน้างานคนหนึ่งเคยโดนแฟนเก่าที่พูดจาตรงไปตรงมา ชอบใช้เหตุผล ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ ทิ้งไปแบบเจ็บปวดมาก เขามีปมกับคนลักษณะนี้ วันหนึ่งมีลูกน้องใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นคนเก่งทำงานเป็นระบบ พูดจาตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้า ไม่ค่อยยิ้มแย้ม แต่ทำงานดีมาก ทันทีที่หัวหน้าเห็นลูกน้องคนนี้ ภาพของแฟนเก่าในอดีตก็ซ้อนทับขึ้นมาทันที
โดยที่ลูกน้องคนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ หัวหน้าอาจจะเริ่มตั้งแง่กับลูกน้องคนนี้ไปแล้ว เขาอาจจะรู้สึกว่าลูกน้องคนนี้แข็งกระด้าง ไม่มีหัวใจ ไม่น่าไว้วางใจ ทั้งๆที่ลูกน้องแค่มีบุคลิกแบบนั้น เขาจะเริ่มตีความทุกการกระทำของลูกน้องในแง่ลบ เช่น ลูกน้องเสนอให้ตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นเพื่อความรวดเร็ว หัวหน้าอาจจะตีความว่า เห็นไหม ไม่เห็นใจคนอื่นเลย จะเอาแต่ประสิทธิภาพอย่างเดียว ความเกลียดที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดจากการกระทำของลูกน้องคนนั้นจริง ๆ แต่เกิดจากเงาของคนในอดีตที่ลูกน้องคนนี้ดันไปมีส่วนคล้ายครับ
โอ้โห อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเราถูกตัดสินไปแล้ว ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงเพราะหน้าตา บุคลิก หรือวิธีการพูดจาของเรา มันดันไปเหมือนใครบางคนที่เขาเกลียด แบบนี้เราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญ เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการพยายามหาคำตอบในตัวเองว่า ฉันทำอะไรผิด ถึงเป็นสิ่งที่สูญเปล่าในกรณีแบบนี้ เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราเลยตั้งแต่แรก
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มันเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจเลยนะคะ ที่ผ่านมาเวลาโดนใครทำท่าไม่ชอบใส่ เราจะคิดวนเวียนอยู่แต่กับตัวเอง โทษตัวเอง พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เขาพอใจ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่หนังคนละม้วนเลยก็ได้ เรากำลังพยายามแก้บทหนังของคนอื่นอยู่ โดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ครับ คุณใช้คำว่าหนังคนละม้วนได้เห็นภาพมากครับ เรากำลังพยายามเข้าไปจัดฉากในหนัง ที่ฉายออกมาจากโปรเจคเตอร์ของเขา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ทีนี้คำถามสำคัญที่คุณผู้ฟังน่าจะอยากรู้ก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าความเกลียดชังที่เรากำลังเจออยู่ มันคือการฉายภาพของเขา ไม่ใช่ความผิดพลาดของเราจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือคำถามต่อไปเลย เราจะแยกแยะมันได้อย่างไรคะ เพราะบางทีเราก็อาจจะมีส่วนที่ต้องปรับปรุงจริง ๆ ก็ได้ จะได้ไม่กลายเป็นว่าเราเข้าข้างตัวเองไปซะหมด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันมีสัญญาณบางอย่างที่เราพอจะสังเกตได้ ข้อแรกเลยคือคำวิจารณ์นั้นมันคลุมเครือและไม่สมเหตุสมผลครับ คือเขาจะไม่สามารถบอกได้ชัดๆว่า คุณทำอะไรผิดกันแน่ แต่จะใช้คำพูดกว้างๆ เช่น ก็แค่ไม่ชอบ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ หรือคำตัดสินที่มันดูรุนแรงเกินกว่าเหตุการณ์จริงไปมาก เช่น คุณแค่เสนอไอเดียที่แตกต่างในที่ประชุม แต่เขาไปพูดกับคนอื่นว่า คุณพยายามจะหักหน้า หรือทำลายทีมเวิร์กซึ่งมันดูไม่สมส่วนกับการกระทำเลย
อ่าฮะ คือปฏิกิริยามันดูโอเวอร์เกินจริงไปมาก
ครับ ข้อ สอง คือ เขาจะหมกมุ่นกับคุณลักษณะบางอย่างของคุณเป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดีแค่ไหน เขาก็จะวนกลับมาโจมตีคุณที่จุดเดิมๆ ซ้ำๆ เช่น ถ้าเขาฉายภาพปมอยากเด่นของตัวเองใส่คุณ ไม่ว่าคุณจะแค่แต่งตัวสวยมาทำงาน หรือ present งานได้ดี หรือแค่เล่าเรื่องตลกในวงข้าว เขาก็จะตีความไปในทางเดียวกันหมดว่า ดูสิ พยายามเรียกร้องความสนใจอีกแล้ว เหมือนเขาใส่แว่นที่มองเห็นคุณแค่สีเดียว
นึกออกเลยค่ะ เหมือนมีธงในใจไว้แล้ว พอเราทำอะไรที่เข้าข่ายนิดเดียว เขาก็จะปักธงทันทีว่า นั่นไง ฉันว่าแล้ว
เป๊ะเลยครับ และข้อที่ สาม ซึ่งเป็นข้อที่ชัดที่สุดคือ ความไม่ชอบนั้นมันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดครับ คือคุณเพิ่งเจอกันครั้งแรก เพิ่งคุยกันไม่กี่คำ แต่คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานลบที่ส่งมาหาคุณอย่างชัดเจน ทั้งๆที่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างกันเลย อันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดว่า คุณอาจจะไปสะกิดปมอะไรบางอย่างในใจเขาโดยไม่ตั้งใจ อาจจะไปเหมือนคนรักเก่าที่เขาเกลียด ไปเหมือนคู่แข่งที่เขาแพ้ หรือไปเหมือนภาพตัวเองในอุดมคติที่เขาไปไม่ถึง
ฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนหลาย ๆ เหตุการณ์ในชีวิตเลยนะ บางทีคนที่เราเคยคิดว่าเขาเกลียดเรา จริง ๆ แล้วเขาอาจจะกำลังต่อสู้กับสงครามในใจของตัวเองอยู่ก็ได้ แล้วพอเรารู้แบบนี้แล้ว เราควรจะทำยังไงต่อไปดีคะ ในเมื่อเราไปแก้ที่ต้นเหตุในใจเขาไม่ได้ เราจะรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไงดี
นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ หลังจากที่เรา get concept นี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปฏิบัติ ซึ่งผมคิดว่าขั้นตอนแรกที่สำคัญไม่ใช่การกระทำแต่เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือ mindset shift ครับ
เปลี่ยนมุมมองของเราเองก่อนเลย
ใช่ครับ แค่การที่คุณเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน it's not about me แค่นี้ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกไปได้ครึ่งลูกแล้วครับ ความเจ็บปวดจากการถูกเกลียดโดยไม่รู้สาเหตุ มันเกิดจากการที่เราแบกความรับผิดชอบนั้นไว้กับตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักได้ว่า เราแค่เป็นจอหนัง ให้เขาฉายภาพยนตร์ดราม่า เราจะเลิกแบกมันทันที ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนจากฉันทำอะไรผิด ไปเป็น โอ้ เขากำลังเจ็บปวดอยู่สินะ
มันเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกผิดเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากการเป็นจำเลยมาเป็นผู้สังเกตการณ์แทน
ถูกต้องครับ พอเราเปลี่ยนมุมมองได้แล้ว การกระทำมันจะเปลี่ยนตามมาเอง อย่างแรกเลยคือ เลิกพยายามหาคำอธิบายจากเขา การไปถามเขาตรงๆว่า เธอไม่ชอบอะไรฉันหรอ ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ได้คำตอบที่แท้จริงหรอกครับ เพราะหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรอยู่ สอง. ถึงรู้ตัวเขาก็คงไม่ยอมรับความจริงที่น่าอับอายนั้น การไปถามก็เหมือนไปจี้แผลเขาให้เจ็บกว่าเดิม และเขาก็จะยิ่งต่อต้านคุณมากขึ้นไปอีก
จริงค่ะ การทำแบบนั้นอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วยซ้ำไป แล้วเราควรทำยังไงคะ เฉยๆไปเลยเหรอ
การวางเฉยอย่างมีกลยุทธ์คือคำตอบที่ดีที่สุดครับ เราเรียกว่าการสร้างขอบเขตหรือ setting boundary ครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับเขา ไม่จำเป็นต้องไปแก้ตัว แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องพลังงานและสุขภาพจิตของตัวเอง คุณสามารถจำกัดการมีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ พูดคุยเท่าที่จำเป็น รักษาระยะห่างที่เหมาะสม เป็นมิตรแต่ไม่สนิทใจ
คือสุภาพตามมารยาทแต่ไม่จำเป็นต้องเปิดใจหรือเข้าไปคลุกคลีให้เสียพลังงาน
ใช่เลยครับ เพราะการที่คุณเข้าไปพัวพันกับเขา ก็เหมือนคุณยอมลงไปเล่นในหนังดราม่าของเขาด้วย ซึ่งมันไม่มีวันจบหรอกครับ ตราบใดที่เขายังไม่จัดการกับฟิล์มหนังในใจตัวเอง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปซ่อมโปรเจคเตอร์ให้เขา แต่คือการเดินออกจากโรงหนังนั้น แล้วไปใช้ชีวิตของคุณต่อ
ชอบคำเปรียบเทียบนี้มากเลยค่ะ เดินออกจากโรงหนังของเขา แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เราทำได้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง
มีครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือ การกลับมาเชื่อมต่อกับความจริงของตัวเองครับ เมื่อมีคนฉายภาพแย่ ๆ มาที่เรา มันง่ายมากที่เราจะเริ่มสงสัยในตัวเอง ว่าเราเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า วิธีแก้คือให้หันกลับมามองหาหลักฐานในชีวิตจริงของคุณ คุณมีเพื่อนที่ดีที่รักคุณไหม คุณมีครอบครัวที่สนับสนุนคุณหรือเปล่า คุณมีผลงานที่พิสูจน์ความสามารถของตัวเองไหม ให้เอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่มองเห็นคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ คนเหล่านี้คือกระจกที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่จอหนังที่บิดเบี้ยงของคนที่มีปม
เป็นการหาเครื่องยืนยันตัวตนจากแหล่งที่เชื่อถือได้นั่นเอง ไม่ใช่จากคนที่กำลังมีอคติกับเราอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ และสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นขั้นที่ advance ที่สุด แต่ถ้าทำได้มันจะปลดปล่อยคุณได้อย่างสมบูรณ์เลย นั่นคือการมองเขาด้วยความเมตตาครับ
โอ้โห ให้เมตตาคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยนะคะ มันทำใจยากเหมือนกันนะ
ยากครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปรักหรือเห็นด้วยกับการกระทำนะครับ ความเมตตาในที่นี้คือการเข้าใจว่าพฤติกรรมของเขา มันมาจากความเจ็บปวดข้างใน ไม่ได้มาจากความชั่วร้ายโดยสันดาน การที่คนคนหนึ่งต้องแบกรับปมด้อย ความอิจฉา หรือบาดแผลในอดีตไว้ตลอดเวลา จนต้องระบายมันออกมาใส่คนอื่น จริง ๆ แล้วชีวิตของเขาน่าสงสารนะครับ เขากำลังติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นของตัวเอง
พอฟังในมุมนี้แล้วมันก็จริงนะคะ การที่เราเป็นอิสระและมีความสุขกับตัวเองได้ มันย่อมดีกว่าการจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ แล้วคอยเกลียดคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ เมื่อเรามองเขาด้วยสายตาแบบนี้ได้ ความโกรธเกลียดที่เรามีต่อเขา มันจะค่อยๆ จางลงไปเอง กลายเป็นความเข้าใจ และอาจจะรู้สึกสงสารเล็กๆ ด้วยซ้ำ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาหรอกครับ แต่มันช่วยเราได้มหาศาล เพราะมันปลดปล่อยเราออกจากพันธนาการทางอารมณ์ ที่เขาพยายามจะสร้างขึ้นมา เราจะกลายเป็นอิสระอย่างแท้จริง
สรุปแล้ววันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้มันทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เริ่มจากการเข้าใจกลไกที่เรียกว่าการฉายภาพหรือ Projection ที่คนเรามักจะเอาปมด้อย ความปรารถนาหรือบาดแผลของตัวเอง ไปแปะป้ายใส่คนอื่น แล้วก็เกลียดคนคนนั้นแทนที่จะจัดการกับปัญหาของตัวเอง
ครับ แล้วเราก็ได้เรียนรู้วิธีสังเกตสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ที่คลุมเครือเกินจริง การหมกมุ่นกับจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ หรือความเกลียดแบบฉับพลัน เพื่อที่จะได้แยกแยะว่านี่คือปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา
และที่สำคัญที่สุดคือวิธีการรับมือ ซึ่งเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองในใจเราก่อนเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องของฉัน จากนั้นก็สร้างขอบเขตที่ชัดเจน ไม่เข้าไปเล่นในเกมของเขา แต่หันกลับมาเชื่อมต่อกับความเป็นจริง และคุณค่าในตัวเอง และสุดท้ายหากทำได้ก็คือการมองเขาด้วยความเมตตา เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ ความจริงที่ว่าบางคนไม่ได้เกลียดคุณ แต่เขาเกลียดตัวเองในตัวคุณ มันอาจจะขมในช่วงแรกที่เราได้ยิน แต่ปลายทางของมันคือความหวานของการเป็นอิสระครับ มันคือการอนุญาตให้ตัวเอง เลิกแบกรับความรู้สึกของคนอื่น แล้วหันกลับมาใช้พลังงานทั้งหมด เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่ดี และมีความสุขในแบบของเราเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเหมือนกุญแจที่ช่วยปลดล็อกให้คุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ ได้รู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระมากขึ้นนะคะจำไว้เสมอค่ะ ว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดหรือความรู้สึกของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราจะตอบสนองต่อมันได้เสมอ
และการเลือกที่จะไม่แบกรับหนังดราม่าของคนอื่น ก็คือการตอบสนองที่ทรงพลังงานที่สุดแล้วครับสำหรับวันนี้ฟังแล้วเก็ทพอดแคสต์ก็ต้องขอลาไปก่อน
อย่าลืมกลับมาเก็ตไอเดียดีๆ เพื่อปลดล็อกชีวิตไปด้วยกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ